สวัสดีครับที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับคือขั้นตอนการอบอินฟราเรดนะสำหรับรถที่มาเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้นะสำหรับคันนี้นะครับเป็นงานเคลือบแก้วนะครับ super coat ของรถ Harley Davidson Road King ตัว สีปีล่าสุดนะเป็นตัว Special นะครับปี 2021 นะครับกับสีที่เป็น Limited อย่างนี้นะลูกค้าเลือกที่จะเคลือบแบบ super coat เลยนะฮะแล้วก็ถอดมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับหลังจากที่เราเคลือบตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางตัวรถเต็มๆก็จะมาให้เราดูอีกหนึ่งครั้งให้เราทำอีกหนึ่งครั้งรอบๆนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับจะไม่ว่าจะมาเป็นคันหรือมาเป็น ชิ้นส่วนเราสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็กระบวนการยังแน่นเหมือนเดิมอบแล้วก็เคลือบอบแล้วก็เคลือบเหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ AAS Metro ด้วยนะครับที่นะครับอำนวยความสะดวกเรื่องการถอดอันนี้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะใครที่สนใจก็สามารถ รับงานอย่างนี้ได้นะครับละเอียดทุกขั้นตอนนะครับแน่นทุกขั้นตอนจริงๆวันนี้ขอบคุณมากครับ